ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าดังสะเทือนเลื่อนลั่นเหนือพระราชวัง เสียงฝนกระทบหลังคากระเบื้องเก่าดังราวกับเสียงกระซิบของใครบางคน แม่นุ่ม สาวใช้วัยสี่สิบปี ยืนนิ่งอยู่ที่หน้าต่างห้องเล็กใต้ถุนเรือน ดวงตาเธอจับจ้องไปยังสวนหลวงที่มืดมิด ลมหายใจของเธอสั่นไหว มือขวากำแน่นจนเล็บจิกเข้ากับฝ่ามือ ในอ้อมแขนของเธอ มีทารกน้อยสองคน แฝด เนื้อหนังยังแดงสด ทั้งสองส่งเสียงร้องเบาๆสลับกัน เหมือนรับรู้ถึงความผิดปกติในอากาศ กลิ่นเลือด กลิ่นเหงื่อ กลิ่นหญ้าเปียกจากสวนหลวง ทุกอย่างผสมปนเปกันราวกับกลิ่นแห่งความลับ เสียงฝีเท้าดังขึ้น ค่อยๆเข้าใกล้จากทางเดินยาว ไม้กระดานร้องครางใต้เท้าของใครบางคน แม่นุ่มรีบก้าวถอยหลัง ซ่อนตัวหลังม่านผ้าไหมสีทองเก่า เสียงฝีเท้าหยุดลง อยู่หน้าห้องของเธอ ไม่มีเสียงเคาะประตู ไม่มีเสียงเรียก มีเพียงความเงียบ และเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรง นานหลายนาที ประตูไม่เปิด ฝีเท้าเดินจากไป แม่นุ่มรีบวางแฝดไว้ในตะกร้าไม้ไผ่ คลุมด้วยผ้าขาวบาง เธอสวมเสื้อคลุม เปิดประตูหลัง ก้าวออกสู่ความมืด พื้นดินเปียกชื้น เท้าเธอจมลงในโคลนทุกย่างก้าว เสียงแมลงกลางคืนดังแว่ว ผสานกับเสียงร้องเบาของทารก เธอเดินลัดเลาะผ่านทางลับ ทางที่มีเพียงคนในวังไม่กี่คนรู้ ถึงกำแพงเก่า ที่เคยเป็นช่องทางลำเลียงเสบียงในยามสงคราม วันนี้มันเป็นทางรอดของเธอและลูก แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงผู้หญิง เรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงเย็นชา นุ่ม เจ้าไปไม่ได้ แม่นุ่มหันกลับช้าๆ ในแสงจันทร์สลัว เธอเห็นร่างในชุดผ้าไหมแดง ดวงตาคมกริบ ริมฝีปากแต้มยิ้มบางๆ เป็นพระสนมเอก ผู้หญิงที่รู้ความลับทุกอย่างในวัง และนั่น คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่แม่นุ่มไม่อาจหลีกหนีได้อีกต่อไป แม่นุ่มยืนนิ่ง ร่างกายของเธอแข็งราวกับถูกตรึงไว้ด้วยมนต์ดำ เสียงหัวใจดังอื้ออึงในหู เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลังแม้สายฝนจะยังโปรยลงอย่างหนัก พระสนมเอกก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาไม่กระพริบ จ้องตรงมายังตะกร้าไม้ไผ่ในอ้อมแขนแม่นุ่ม เจ้ารู้ไหมว่าในวังนี้ ไม่มีความลับใดหลบซ่อนข้าได้ แม่นุ่มกอดลูกแน่น มือของเธอสั่นจนควบคุมไม่ได้ ทารกแฝดเริ่มร้องไห้ เสียงเบาๆแต่แหลมสูง ก้องในความเงียบของคืนฝนพรำ ท่านแม่หญิง ข้าขอเพียงทางรอดให้ลูก เสียงเธอเบาราวกับสายลม แต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยว พระสนมไม่ตอบทันที เพียงยิ้ม ยิ้มที่แปลกประหลาด ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเมตตา แล้วเธอก็หยิบบางสิ่งจากแขนเสื้อ ห่อผ้าสีดำเล็กๆ โยนลงหน้าตะกร้า ของขวัญจากข้าสำหรับเด็กทั้งสอง แม่นุ่มมองสิ่งนั้น มือเธอสั่นเมื่อเปิดผ้าออก ภายในมีตลับทองคำสลักตราประจำองค์พระราชา เลือดในกายเธอเย็นวาบ หัวใจแทบหยุดเต้น ตลับนี้เป็นของต้องห้าม เป็นสิ่งที่หายไปจากท้องพระโรงเมื่อหลายเดือนก่อน ทุกคนในวังลือว่า ใครขโมยไป จะต้องชดใช้ด้วยชีวิต ข้าให้เจ้าทางเลือกพระสนมพูดเบาๆ แต่ข้าไม่รับประกันว่าทางนั้น จะไม่เปื้อนเลือด แม่นุ่มยืนนิ่ง เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง สายฟ้าสว่างวาบ เผยเงาร่างของพระสนมที่ค่อยๆหายไปในม่านฝน เธอหายไป ราวกับไม่เคยมีตัวตน แม่นุ่มกอดตะกร้าแน่น มองตลับในมือ ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม และความกลัว ลมหายใจเธอหนักขึ้น เท้าก้าวต่อไปอย่างลังเล บนเส้นทางที่ไม่รู้ว่าจะนำไปสู่แสงสว่าง หรือขุมนรกที่เธอสร้างขึ้นเอง ด้วยสองมือของเธอเอง แม่นุ่มกัดฟันแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างเงียบงัน เสียงฝนกลบเสียงสะอื้นของเธอ แต่ไม่อาจกลบความสับสนในใจได้ เธอรู้ดี ว่าทุกก้าวที่เธอเดินต่อ คือการเลือกชะตากรรมใหม่ ไม่ใช่เพียงของเธอ แต่รวมถึงชีวิตของทารกน้อยทั้งสอง เธอซ่อนตลับทองไว้ในเสื้อคลุม แนบไว้ใกล้หัวใจ แม้จะรู้ว่ามันคือตราบาป แต่ก็อาจเป็นกุญแจเดียว ที่จะไขประตูสู่อิสรภาพ เมื่อถึงปลายทางของทางลับ แม่นุ่มหยุดยืน เบื้องหน้าคือกำแพงสูงตระหง่าน ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ มีเพียงบันไดไม้เก่าๆพาดเอียงอยู่ เธอก้าวขึ้นอย่างระมัดระวัง บันไดลั่นเสียงดังในความเงียบ ทุกย่างก้าวคือความเสี่ยง หากพลาดแม้เพียงนิดเดียว ทุกสิ่งอาจจบลงตรงนี้ แสงไฟวูบวาบปรากฏขึ้นด้านหลัง เธอหันกลับไปมอง เป็นคบไฟ หลายดวง เคลื่อนไหวเร็ว เสียงตะโกนดังมาจากอีกฟากสวน มีคนหนี เร็วเข้า หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก มือโอบตะกร้าแน่นขึ้น เสียงร้องไห้ของแฝดทวีความดัง ราวกับรับรู้ถึงภัยใกล้เข้ามา เธอก้าวขึ้นขั้นสุดท้าย ยืนอยู่บนกำแพง ฝนซัดใบหน้า ลมแรงจนเสื้อคลุมปลิวว่อน เบื้องล่างคือทุ่งนาเปียกฝน ไร้แสงไฟ ไร้ผู้คน แต่กว้างใหญ่ และอาจคืออิสรภาพ เสียงฝีเท้าไล่ตามใกล้เข้ามา แม่นุ่มมองลงไป สูดลมหายใจลึก แล้ว เธอก็กระโจนลงไปในความมืด พร้อมตะกร้าในอ้อมแขน และเสียงทารกที่ไม่ยอมหยุดร้อง ทันใดนั้น เสียงหวีดร้องของผู้ติดตามดังขึ้น มีบางคนวิ่งตามถึงขอบกำแพง ตะโกนว่า หยุด เจ้านั่นมันขโมยของหลวง แต่ไม่มีคำตอบจากความมืด มีเพียงเงาร่างที่หายลับไป พร้อมตลับทองต้องห้าม และความลับที่ไม่มีวันถูกเปิดเผยง่ายๆ ขณะเดียวกัน ในเงามืดของต้นไม้ใหญ่หลังวัง พระสนมเอกยืนเงียบ รอยยิ้มยังอยู่บนใบหน้า ดวงตาต้องไปในความมืด เจ้าทำสำเร็จหรือไม่ ก็แล้วแต่โชคของเจ้า เธอพึมพำกับตนเอง ก่อนจะหันหลังกลับ และเดินหายเข้าไปในม่านฝน ปล่อยให้เรื่องราวในคืนนี้ ถูกกลืนหายไปกับเสียงของพายุที่ยังไม่สงบ ทุ่งนาเบื้องล่างชุ่มไปด้วยน้ำฝน แม่นุ่มล้มลงพร้อมตะกร้า แต่เธอประคองลูกไว้แน่น ไม่ยอมให้ใครหรือสิ่งใดแตะต้องพวกเขา หัวเข่าของเธอถลอก เลือดผสมโคลนไหลอาบขา แต่เธอไม่หยุด ลุกขึ้นอย่างช้าๆ แม้ร่างกายจะสั่นเทา หัวใจก็ยังผลักดันให้ก้าวต่อ เธอวิ่งฝ่าทุ่งที่ลื่นและลึก เสียงฝีเท้าจากด้านหลังเริ่มห่างออกไป สายฝนกลายเป็นม่านพรางสายตา ช่วยให้เธอจมหายไปกับความมืดของผืนดิน แม่นุ่มมาถึงริมลำคลองเล็ก ที่น้ำเชี่ยวด้วยฝน เธอหยุด หอบหายใจ มองซ้ายขวาอย่างระแวดระวัง ใต้สะพานไม้ผุ มีเรือพายลำเล็กจอดอยู่ ผูกเชือกหลวมๆไว้กับเสา เหมือนมีใครบางคน เคยเตรียมไว้ให้เธอ แม่นุ่มรีบแก้เชือก ลากเรือออกจากเงามืด ฝ่าฝนขึ้นไปนั่งพร้อมตะกร้า มือสั่นระริกจับไม้พาย เสียงลูกแฝดเงียบลง เหมือนรู้ว่ากำลังเดินทางไปสู่สิ่งใหม่ ลำคลองทอดยาว พาเธอไกลจากพระราชวัง เงาของต้นไผ่และต้นจากเอ็นรับลม ดังจะคุ้มครองเส้นทางหลบหนีของหญิงผู้แบกความลับ ในขณะเดียวกัน ภายในพระราชวัง ห้องทรงพระอักษรเงียบงัน มีเพียงเสียงพลิกหน้ากระดาษ และกลิ่นน้ำมันหอมระเหยจางๆ องค์ชายรัชทายาทนั่งนิ่ง ดวงตาอ่านจดหมายสั้นๆ ที่เพิ่งถูกวางไว้บนโต๊ะไม้สัก กระดาษบางมีคราบหยดน้ำ และลายมือที่เขารู้ดีว่าเป็นของใคร ลูกของเจ้า ได้ถือกำเนิดแล้ว เพียงประโยคนั้น มือขององค์ชายก็หยุดนิ่ง เสียงฝนจากภายนอก กลายเป็นเหมือนเสียงในหัวที่ดังไม่หยุด เขาหลับตา แน่นิ่ง ก่อนจะลุกขึ้น หันไปยังบานหน้าต่างเปิดโล่ง สายฝนยังโปรยปราย แต่ภายในใจขององค์ชาย เพิ่งเริ่มมีพายุอีกลูกก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ รุนแรง และไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไป องค์ชายยืนอยู่นิ่งๆ สายตาจ้องมองออกไปยังสวนหลวงเบื้องล่าง ละอองฝนกระเซ็นเข้ามาโดนใบหน้า แต่เขาไม่แม้แต่จะขยับตัว ลมหายใจของพระองค์หนักหน่วง เหมือนมีบางอย่างจุกแน่นอยู่กลางอก ความคิดสับสนวิ่งวนในหัว ทั้งความโกรธความกลัว และความอ่อนแอที่ไม่เคยยอมรับมาก่อน เขาเดินไปยังหีบไม้ฝังมุกด้านในสุดของห้อง ค่อยๆเปิดฝากล่องออก ภายในมีผ้าผืนหนึ่ง สีแดงเข้ม คลิปทอง เป็นผ้าคลุมบ่าของสาวใช้ ผืนเดียวกับที่แม่นุ่มเคยใช้เช็ดเหงื่อให้เขา ในวันที่ยังเป็นเพียงเจ้าชายหนุ่มที่ไม่กล้าแม้แต่สบตาใคร เขายกผ้าขึ้นแนบแก้ม ความทรงจำไหลกลับมาเหมือนสายน้ำไหลย้อน ภาพของหญิงสาวที่เงียบขรึม แต่กลับมองเห็นความอ่อนโยนในตัวเขา ในวันที่ทั้งวังไม่มีใครทำเช่นนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้น องค์ชาย ฝ่ายอารักษ์แจ้งว่าเรือลำหนึ่งหายไปจากลำคลอง เขาหันกลับช้าๆ สายตานิ่ง เต็มไปด้วยความหมายที่ไม่มีใครอ่านออก ปล่อยให้ไปเขาตอบเสียงเบา แต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ และอย่าให้ใครตาม ขุนนางหน้าประตูชะงัก ก่อนจะคำนับ แล้วจากไปอย่างเงียบงัน องค์ชายยืนอยู่ในห้องอีกครั้ง เสียงฝนยังคงตก แต่ตอนนี้มันเหมือนเสียงกล่อมเด็กมากกว่าพายุ เขาหยิบตลับทองจำลองอีกอันจากหีบ เหมือนของจริง แต่เป็นเพียงของที่ใช้ในพิธีซ้อม จากนั้นเขาโยนมันลงเตาไฟ มองเปลวเพลิงลุกลามกลืนโลหะเงาวาว ไม่มีใคร จะกล้าแตะต้องเจ้าอีก เขาพูดกับตัวเอง ดวงตาเริ่มแดง แต่น้ำตาไม่ไหลออกมา ในขณะเดียวกัน เรือลำน้อยแล่นไปตามทางน้ำลึก เสียงกบและแมลงร้องแข่งกับเสียงฝน แม่นุ่มนั่งกอดลูกไว้แน่น สายตามองตรงไปข้างหน้า ไม่มีแสงไฟจากวัง ไม่มีเสียงเรียก มีเพียงสายน้ำที่พาเธอออกจากอดีต และเข้าสู่โลกที่เธอยังไม่รู้จัก เธอไม่รู้ว่า อะไรจะรออยู่เบื้องหน้า แต่เธอรู้ว่าเธอได้ทำทุกอย่างแล้ว เพื่อชีวิตเล็กๆที่หลับอยู่ในอ้อมแขนนี้ แม่นุ่มเอนหลังพิงเรือ เปลือกตาเริ่มปิดลง เหนื่อยล้า เปียกปอน แต่หัวใจยังเต้น ด้วยแรงศรัทธาสุดท้ายที่เธอมี แม่นุ่มสะดุ้งตื่น เมื่อเสียงบางอย่างดังขึ้นจากผืนน้ำ เสียงไม้กระทบอะไรแข็งๆ เสียงนั้นไม่ได้มาจากเธอ เธอเงี่ยหูฟัง เรือลอยผ่านแนวต้นจากที่โน้มตัวลงมา ใบไม้สั่นไหวเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ภายใน เธอกอดลูกแน่นขึ้น หัวใจเต้นรัวอีกครั้ง แม้ร่างจะอ่อนแรง สัญชาตญาณความเป็นแม่กลับตื่นตัวเต็มที่ เงาร่างหนึ่งปรากฏในเงามืดริมคลอง ใส่หมวกงอบคลุมใบหน้า เสื้อผ้าเปียกชุ่ม แต่ยืนอยู่เหมือนเฝ้ารออะไรบางอย่าง แม่นุ่มลังเล มือเอื้อมไปจับไม้พาย เตรียมหันเรือหนี แต่เสียงชายคนนั้นดังขึ้น นุ่ม เธอชนะ เสียงนั้น เธอจำได้ดี ชายผู้นั้นยกมือขึ้นช้าๆ เปิดหน้าอกออกจากศีรษะ ใบหน้าเปื้อนฝนและโคลน แต่ดวงตายังเหมือนเดิม อบอุ่น และเต็มไปด้วยความเป็นห่วง ข้าตามเจ้ามาไม่ใช่เพื่อจับเจ้าเขากล่าว แต่เพื่อช่วย แม่นุ่มนิ่งงัน น้ำฝนไหลผ่านใบหน้าจนไม่รู้ว่านั่นคือฝนหรือหยดน้ำตา ชายคนนั้น คือทหารราชองครักษ์ผู้เคยเฝ้าประตูเรือนหลวง และเคยลอบส่งข้าวห่อให้เธอทุกคืน ในวันที่เธอตั้งครรภ์อย่างลับๆ ข้ามีที่ซ่อนให้เจ้าเขาพูดต่อ ลึกเข้าไปในป่าชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไป แต่ข้ารู้เส้นทาง แม่นุ่มไม่พูดอะไร เพียงพยักหน้าช้าๆ น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงผสมกับสายฝน ชายคนนั้นกระโดดลงเรือ พายอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปยังลำคลองแคบที่แยกจากทางหลัก ใบหน้าแม่นุ่มสงบนิ่ง มองลูกน้อยที่นอนหลับสนิท เสียงฝนเบาลง เหลือเพียงเสียงน้ำกระเพื่อม และเสียงลมหายใจของเธอที่เริ่มสม่ำเสมอ เบื้องหน้าคือเส้นทางใหม่ ไม่มีวัง ไม่มีกฎ ไม่มีผู้คุม มีเพียงหัวใจของแม่ ที่จะพาเธอและลูกทั้งสอง ไปสู่ชีวิตที่เธอไม่เคยกล้าฝันถึงมาก่อน เรือพายลำเล็กแล่นลึกเข้าไปในคลองแคบ สองข้างทางถูกปกคลุมด้วยแนวต้นไม้สูงใหญ่ เถาวัลย์ระโยงระยางพาดผ่านเหนือศีรษะ บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเพียงเสียงพายกระทบผิวน้ำ แม่นุ่มก้มลงดูแฝดในตะกร้า ทั้งสองยังคงหลับสนิท ริมฝีปากขยับเบาๆเหมือนฝันถึงอะไรบางอย่าง แสงไฟจากพระราชวังค่อยๆจางหายไปด้านหลัง เหลือเพียงความมืดและกลิ่นดินเปียกฝน กลิ่นป่าหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ อึดอัด แต่ก็ปลอดภัย ชายองครักษ์หันมาสบตาเธอ สายตานั้นหนักแน่นกว่าครั้งไหนๆ หลังจากคืนนี้เจ้าจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาพูดช้าๆ แม่นุ่มพยักหน้า ไม่มีคำพูดใด แต่ในใจเธอรู้ดี ไม่ใช่เพียงสถานที่ที่เปลี่ยน แต่หัวใจของเธอได้ตัดขาดจากทุกสิ่งในวังนั้นแล้ว ที่ซ่อนอยู่ไม่ไกลเขาเอ่ย แต่เจ้าต้องไม่ลังเล หากวันใดใครมาถามถึงข้าจะเป็นคนเดียวที่แบกรับทั้งหมด แม่นุ่มมองเขา แววตาสั่นไหว แต่ก็เต็มไปด้วยความขอบคุณ ท่านมีชื่อหรือไม่ เธอถามเบาๆครั้งแรกในรอบหลายปี ทั้งที่เคยเจอหน้ากันทุกวัน แต่ไม่เคยเอ่ยนาม เขาหัวเราะเบาๆ ทุกคนเรียกข้าว่าเพลิง เพราะข้าเกิดในวันที่ไฟไหม้เรือนหลวงเมื่อสิบห้าปีก่อน แม่นุ่มยิ้มบางๆ ชื่อของเขาฟังดูร้อนแรง แต่กลับเป็นคนที่คอยปกป้องเธอในความมืดเสมอ แล้วเรือก็หยุด ริมตลิ่งเล็กๆที่ปกคลุมด้วยหญ้ารกและเงาไม้ เพลิงกระโดดขึ้นก่อน ผ่าทางแคบๆเข้าไปในดงไม้ แม่นุ่มตามไปพร้อมตะกร้าในอ้อมแขน พวกเขาเดินฝ่าพงเข้าไปลึก ลึกจนแม้แสงจันทร์ก็ส่องไม่ถึง จนกระทั่ง เพลิงหยุดที่หน้ากระท่อมไม้ไผ่หลังหนึ่ง มันเล็ก เรียบง่าย แต่แข็งแรงและแห้งสนิท ที่นี่ไม่มีใครรู้ ข้าสร้างไว้ตั้งแต่ยังเป็นทหารฝึกใหม่ เขาอธิบายขณะเปิดประตูไม้ แม่นุ่มก้าวเข้าไป ภายในมีเพียงเสื่อปูพื้น กองฟืน และผ้าห่มเก่าๆ เธอวางตะกร้าลง ก้มลงแนบหน้าผากกับหน้าลูกทั้งสอง แล้วนั่งพับเพียบลงบนพื้น น้ำตาค่อยๆไหลออกมาอย่างเงียบงัน เพลิงเดินไปก่อไฟ แสงจากเปลวเพลิงสว่างไหวบนใบหน้าทั้งสอง เงาสะท้อนของพวกเขาสั่นไหวบนผนังไม้ไผ่ แม่นุ่มมองเปลวไฟ เสียงฟ้าร้องยังคงอยู่ไกลๆ แต่เธอไม่กลัวอีกต่อไป คืนนี้ เธอได้กลายเป็นหญิงที่ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักชื่อของเธอ ไม่มีใครรู้ว่าลูกของเธอ คือสายเลือดแท้ของใครในวังหลวงแห่งนั้น เปลวไฟในกระท่อมค่อยๆแผ่ความอบอุ่นออกไป กลิ่นควันไม้ลอยคลุ้งในอากาศ ตัดกับกลิ่นชื้นของฝนที่ยังคงตกเบาๆภายนอก แม่นุ่มคลี่ผ้าห่มออก ห่อร่างเล็กของลูกแฝดให้แน่นหนา มือของเธอสั่นน้อยลง หัวใจที่เคยร้อนรุ่มก็เริ่มเย็นลง เพลิงนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ประตู สายตาคมคอยจับตามองภายนอก แม้จะไม่มีวี่แววของผู้ติดตาม แต่เขาไม่ไว้ใจค่ำคืนหลังพายุ เจ้าจะอยู่ที่นี่จนกว่าทุกอย่างจะสงบ เขาเอ่ยเสียงต่ำ หลังจากนั้นข้าจะพาเจ้าข้ามชายแดน ไปยังหมู่บ้านในหุบเขาทางเหนือ แม่นุ่มพยักหน้าช้าๆ เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ว่าเธอไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ภายนอกกระท่อม สายฝนค่อยๆจางลง เสียงจิ้งหรีดเริ่มกลับมา เหมือนธรรมชาติกำลังฟื้นคืนจากค่ำคืนแห่งความปั่นป่วน ภายในวังหลวง พระสนมเอกนั่งอยู่ในห้องเครื่องหอม กลิ่นกำยานลอยอ้อยอิ่ง มือของนางถือกล่องไม้ขนาดเล็ก ที่ภายในมีเศษกระดาษ จดหมายเก่าฉบับหนึ่ง มีเพียงประโยคเดียว ข้าไม่ใช่แค่สาวใช้ ริมฝีปากพระสนมแย้มยิ้ม ในตาเต็มไปด้วยความลับ ดังหญิงที่รู้ดีว่าเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง ได้ถูกหว่านลงไปแล้ว และเมื่อถึงเวลา มันจะเติบโตขึ้น พร้อมแรงสั่นสะเทือนที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ แสงแดดยามเช้าเริ่มส่องผ่านม่านเมฆ ปลุกหมอกบางในป่าลึกให้ลอยละลิ่ว แม่นุ่มลืมตาขึ้นอีกครั้ง ในยามเช้าวันใหม่ เสียงนกร้องอยู่ไกลๆ ลูกทั้งสองยังหลับ ในอ้อมแขนที่อ่อนล้าแต่มั่นคง เธอลุกขึ้นอย่างช้าๆ เดินออกไปหน้ากระท่อม มองเห็นป่าทึบและหมอกบางเบา เงียบงัน งดงาม ราวกับโลกอีกใบ เพลิงยืนอยู่ไม่ไกล หันกลับมามองเธอ แววตาอบอุ่น แล้วจึงชี้ไปยังยอดเขาที่ตัดกับขอบฟ้า หมู่บ้านของข้า อยู่ตรงนั้น ถ้าเจ้าพร้อมเมื่อใดเราจะไปด้วยกัน แม่นุ่มมองตามปลายนิ้วเขา หัวใจของเธอเริ่มเต้นเป็นจังหวะใหม่ เต็มไปด้วยความหวัง แม้เธอจะเคยเป็นเพียงสาวใช้ในวัง แม้เธอจะเคยต้องหลบซ่อน แต่ในดวงตาของลูก เธอคือทั้งชีวิต และจากนี้ไป เธอจะเป็นทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการ แม้ต้องแลกด้วยทุกอย่างที่เคยมีในอดีต แม่นุ่มก็ยอม เพื่อวันข้างหน้า ที่ไม่มีใครอีกแล้วจะพรากลูกของเธอไปได้อีก แม่นุ่มหลับตาลงช้าๆ ปล่อยให้เสียงลมไหลผ่านใบไม้ กล่อมหัวใจที่เคยแตกร้าวให้สงบลง เธอหายใจลึก รู้สึกถึงกลิ่นดินปนหมอกที่ไม่คุ้นเคย แต่นั่นกลับทำให้เธอรู้ว่า เธอมีชีวิตอยู่จริง ภายในกระท่อม เสียงร้องเบาๆของลูกแฝดปลุกเธอให้หันกลับ ทารกน้อยคนหนึ่งขยับริมฝีปาก อีกคนกระพริบตาช้าๆมองขึ้นมาที่เธอ แม่นุ่มเดินกลับเข้าไป ย่อตัวลงนั่งข้างตะกร้า ส่งยิ้มบางๆอย่างอ่อนโยน มืออบอุ่นลูบศีรษะลูกทั้งสอง เธอพูดเสียงแผ่ว แต่หนักแน่น ลูกของแม่ จากนี้ไปไม่มีใครจะขีดชะตาให้พวกเจ้าได้อีก ไม่ใช่พระสนม ไม่ใช่องค์ชาย ไม่ใช่แม้แต่โชคชะตา เสียงฟืนแตกดังเบาๆจากเตาไฟ แสงอบอุ่นสะท้อนในดวงตาของแม่นุ่ม เธอมองแฝดน้อยอย่างตั้งใจ ราวกับต้องการจำใบหน้าพวกเขาไว้ทุกวินาที เพลิงเดินเข้ามาช้าๆ ถือหม้อดินเล็กๆที่มีกลิ่นสมุนไพรหอมจาง เขาวางไว้ข้างเธอ ข้าวต้มหอมใบเตยข้าเพิ่งต้มเสร็จ ให้เจ้ากินก่อนแล้วค่อยให้นมเด็ก แม่นุ่มพยักหน้ารับ ไม่มีคำพูดใด แต่ดวงตาเธอสั่นไหว ซาบซึ้งจนแทบพูดไม่ออก ทั้งสองนั่งอยู่ข้างกัน ในกระท่อมเล็กกลางป่าลึก เงียบงัน แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ หลังผ่านคืนแห่งความกลัว แสงเช้าได้นำพาเธอ จากคนที่เคยหลบซ่อน สู่บทใหม่ของการมีชีวิต ภายนอกละอองหมอกเริ่มจาง แสงแดดแรกส่องผ่านใบไม้ ทาบลงบนตะกร้าไม้ไผ่ ราวกับสวรรค์ได้ให้พรแก่ชีวิตน้อยๆที่อยู่ภายในนั้น ไม่มีเสียงกลองแห่งราชวัง ไม่มีเสียงโบกสะบัดของฉลองพระองค์ มีเพียงหัวใจของแม่ และมือของชายผู้เฝ้าดูอย่างเงียบงัน ที่พร้อมจะสร้างโลกใหม่ให้เด็กทั้งสองเติบโต ในโลกที่ไม่มีใครรู้ ว่าพวกเขา คือสายเลือดของบัลลังก์ที่เคยสูงส่งที่สุดในแผ่นดินนี้ ยามสายของวันใหม่ แสงแดดส่องลอดผ่านร่องไม้ไผ่ในกระท่อม กระทบใบหน้าของทารกน้อยที่หลับอย่างสงบ แม่นุ่มนั่งพิงฝา สายตามองลูกทั้งสองด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม เธอไม่ใช่หญิงสาวที่เคยก้มหน้ารับคำสั่ง ไม่ใช่เพียงสาวใช้ในวังที่เงียบงัน เธอคือลมหายใจของเด็กทั้งสอง คือผู้นำทางชีวิต และคือต้นกำเนิดของเรื่องราวบทใหม่ เพลิงเดินเข้ามาช้าๆพร้อมกระเป๋าผ้าใบเล็ก ภายในมียาสมุนไพร ผ้าอ้อมผืนใหม่ และข้าวของจำเป็นที่เขาหาได้จากตลาดชายป่า ถึงเวลาเดินทางแล้ว เขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม่นุ่มพยักหน้า ลุกขึ้น อุ้มตะกร้าลูกไว้ในอ้อมแขน ก่อนหันหลังกลับ ไม่เหลียวมองกระท่อมหลังเล็กที่คอยคุ้มครองเธอตลอดคืน เบื้องหน้าคือทางเดินเล็กในป่าลึก ทอดยาวขึ้นสู่หุบเขาเงียบสงบ ไม่มีใครรออยู่ตรงปลายทาง ไม่มีผู้ใดยินดีต้อนรับ แต่นั่นคือเส้นทางของอิสรภาพ และความเป็นแม่อย่างแท้จริง ท่ามกลางเสียงลมพัดใบไม้ไหว แม่นุ่มก้าวเดินไปพร้อมลูก เคียงข้างเพลิง ผู้ที่ไม่เคยเอ่ยคำสัญญา แต่กลับมอบความมั่นคงให้เธอมากกว่าคำใด พระราชวังยังคงเงียบงัน ไม่มีข่าวใดหลุดลอด ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงชื่อของสาวใช้ที่หายตัวไป เพราะในวังนั้น บางเรื่องต้องถูกปล่อยให้เงียบหาย บางชีวิตต้องหลุดพ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ แม่นุ่มเดินเข้าสู่แสงแดด พร้อมชีวิตน้อยๆสองชีวิตในอ้อมแขน และรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า ที่บอกกับตัวเองเบาๆ ว่า เรารอดแล้ว เรื่องราวของเธออาจไม่ถูกบันทึกไว้ในพงศาวดาร แต่ในสายลมเสียงป่าและหัวใจของผู้เป็นแม่ เรื่องนี้จะไม่มีวันถูกลืม